มาครับพี่น้องมื้อนี้อ้วนชวนกินจะพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบไส้อ่อนหมูครับเปิดแบบแซ่บๆนัวๆเลยนี่เป็นสูตรแบบใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับอันดับแรกครับนี่ครับไส้หมูอ่อนครับไส้หมูอ่อนมันก็จะมีสีชมพูอ่องต้องแบบนี้ครับใส่เกลือลงไปหนึ่งหยุมครับแล้วก็ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังนะครับนี่ครับหยุมๆเข้าไปครับประมาณนี้ครับพี่น้องหยุมไปจักหน่อยแล้วก็พี่น้องก็เทน้ำใส่ครับเทน้ำใส่นิดนึงครับให้มันฉ่ำๆ พอมีน้ำคลุกคลิกคุณเด้นี่ครับยุ้มยุ้มไปครับล้างไปครับนี่ครับซาวซาวซาวแบบนี้ครับวิธีการล้างใส่ใส่จะได้บ่คาวเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ทิ้งไว้ครับยองยองแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับห้านาทีอย่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะห้านาทีสิบนาทีก็ว่ากันไปนี่ครับเรียบร้อยครับหลังจากนั้นพี่น้องก็เอาน้ำไปเททิ้งนะครับแล้วก็ล้างน้ำครับล้างไปเรื่อยๆครับล้างให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับพี่น้องสามสี่น้ำก็ว่ากันไปครับพี่น้องนี่ล้างไปเรื่อยๆจนไส้ของเราสะอาดนะครับพี่น้องเวลากินมันจะบ่ได้คาวจะได้แซ่บๆกันเลยครับเรียบร้อยครับไปข้างหม้อครับอันนี้ข้างหม้อใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือครับเกลือนึ่งยุ้มใส่ลงไปครับนี่ครับรอหม้อเดือดครับใส่ที่เขาเตรียมไว้ครับหนึ่งกิโลครับใส่ลงไปครับย้อนลงไปครับต้องนองต้องนองโอ้ยจะอย่างร้อยอองลองแองแรงเนาะพี่น้องนั่นนี่ครับ ต้มไปเรื่อยๆครับที่นี่ ช่วงแรกนี่เขาจะใส่ไฟแห้งก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับค่อยๆเดือดขึ้นมาครับนี่ครับแล้วมันก็สิฟดดับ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 ปัดดีเป้ยว่าเป็นหมอนรกครับผู้ใดอย่าไปตกเด้อหมอนั้นขนาดหมอแกงยังซ้ำนี่หมอนรกซ้ำไหนพี่น้องผู้เจ้าว่านั่นอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ อย่าอย่าไปลองนะครับนี่ครับคาตะเว้าลืมบอกว่าช้อนฟองออกด้วยนะครับนี่ครับช่วงไฟแรงๆไอ้ไขมันพวกไขมันอย่างต่างๆมันก็สิลอยขึ้นมาข้างหน้านะครับพี่น้องเขาก็ต้องซ่อนออกนะครับเพื่อ ใส่หมูเขาจะได้สวยงามนะครับนี่ครับหลังจากนั้นก็ลดไฟลงครับนี่ตุนไปประมาณจักสามสิบนาทีครับจะได้ใส่แบบนี้ครับมาเตรียมเครื่องลาบครับพี่น้องหอมแดงซอยครับซอยลงไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหัวนะครับพี่น้องนี่ซอยไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับมักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ตามอัธยาศัยเลยครับนี่ครับอันดับต่อไปครับเป็นหอมร่วมครับหอมร่วมมื้อนี้บ่มีหอมเปรย์ครับพี่น้องโอ้ยได้แต่ผักซี่หอมป้อมหอมป้อมกับผักหอมบัวนะพี่น้องเราซอยซอยซอยครับเตรียมไว้ครับหลังจากนั้นก็เอาใส่ที่มันเย็นแล้วครับที่เฮาพักไว้เมื่อกี้นี่ครับเอามาซอยครับอย่าลืมตัดตรงพังผืดตรงกลางมันออกด้วยพี่น้องถ้ากินลงไปนะโอ้ยมันจะมันแห้งเกินไปครับพี่น้องนี่ครับซอยเลยครับซอยไส้ครับสาวไส้ขึ้นมาครับสาวไส้มาจากน้ำแล้วก็มาซอยซอยซอยหั่นหั่นหั่นครับผู้ใดมักคำโปมผู้ใดมักตอนไงซ้ำใดเอาคาว่าคาศอกอะตามพี่น้องถนัดแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักตอนไงตอนปมปมซอยขาดซอยบ่ขาดเรียบร้อยแล้วครับพร้อมปรุงครับอันดับแรกใส่ผงนัวครับเป็นหนึ่งช้อนครับแล้วก็ปักพริกผงครับพริกป่นบ้านเฮาหนึ่งช้อนครับแล้วก็ข้าวคั่วช้อนครึ่งครับมื้อนี้อ้วนใส่ช้อนครึ่ง ตามด้วยน้ำปลาร้าครับที่เด็ดมื้อนี้ครับน้ำปลาร้าใส่ไปหนึ่งช้อนครับแล้วตามด้วยน้ำปลาช้อนครึ่งครับแล้วก็บีบบักนาวใส่ครับมื้อนี้อ้วนใส่บักนาวบีบแบบสดๆเลยนะพี่น้องนี่ครับบีบลงไปครับหน่วยเครื่องครับผู้ใดมักเปรี้ยวก็จัดได้ตามที่เจ้าของต้องการครับโคเล่โคเล่เบิ่งครับโอ้ยเป็นตาแซ่บสีสันน่ากินครับครับพี่น้องแต่บักอ้วนอ้วนเนี่ยมันว่าท่านได้พอใจครับพี่น้องเอ้ยเหลียวเบิ่งแล้วใส่บักพริกอีกจักซ้อนกันวับลงไปครับลืมบอกนะครับพี่น้องว่าอันนี้หมูหั่นไปหั่นมาแล้วเหลือเจ็ดขีดนะครับพี่น้องประมาณเจ็ดขีดนะครับซิมเบิงแซ่บแล้วใส่ หอมแดงแล้วก็หอมร่วมที่เฮาซอยไว้เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องนี่ใส่ลงไปครับแล้วก็คนเล่คนเล่ผู้ใดมักรสชาติใดตอนนี้ก็จังหวะนี้ก็เติมตามใจเจ้าของรถเด้อพี่น้องเด้อเปิดเป็นตาแซ่บคักเบิ่งพี่น้องเทจัดจานพร้อมรับประทานครับปุ่นนะเอ้ยใส่ตอนใหญ่ๆนุ่มๆครับพี่น้องบ่มีกินข้าวอะไรทั้งสิ้นครับพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บไปกินกันเลยครับ
เขามาไหม หนึ่งเราลืม เรียบร้อยครับ ไหมได้อุ่นเขาครับ อื้อหือ จะบอกสูตรเชฟ ลาบออกเปรี้ยวๆ นัวๆปลาแดก อืม ลาบสูตรใส่ปลาแดก ไม่ได้ใส่หลายเลยพี่น้องมันใส่คือตำบักหุ่งนะ